สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ แปด พฤษภานะคะ ก็ตอนนี้อยู่ในห้องที่โรงแรมสุนีอุบลราชธานีนะคะ ดูเหมือนว่าวันนี้นะคะ ท้องฟ้าครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ประมาณ เจ็ดโมงกว่านะคะ เสียงฟ้าร้องด้วย ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ร้อนมากนะคะ อาจจะเกิดฝนตกวันนี้ค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นฝนอุบลเลยนะคะ <laughs> ถ้าเห็นก็จะเป็นวันนี้วันแรกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมีโปรแกรมนะคะ ไปทำที่เซ็นทรัลนะคะ ถ่ายบรรยากาศบน ห้องนอนนะคะ ให้ชมนะคะ ชั้นแปดนะคะ ของโรงแรมสุนีอุบลราชธานีค่ะ เพื่อนๆคะ ในที่สุดฝนก็ตกจนได้ค่ะ ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นฝนของอุบลนะคะ เหมือนฝนที่มหาสารคามเลยค่ะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ก็ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสิบห้านะคะ โอ้โห ฟ้าครึ้ม ค่ะ ก็วันนี้โชคดีนะคะที่ เรามีโปรแกรมที่จะไปที่เซ็นทรัลนะคะ ก็ไม่ได้ไปเดิน ในโปรแกรมไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ เมื่อวานเนี่ยไปต่างจังหวัดมา อุ้ยฟ้าฟ้าแลบ มัน มันแดดจัดอบอ้าวมากๆค่ะ มันเตรียมตัวที่จะตกเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะคุณผู้ชม ทีแรกนะ ว่าจะพาลูกชายลงไปว่ายน้ำนะคะ ก็อดเลยค่ะเช้านี้ แต่เห็นฝนแล้วก็ชุ่มฉ่ำดีนะคะ คาดว่าคงจะมืดครึ้มไปทั้งวันเลยวันนี้เนาะ โอเคค่ะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ